โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคน ใครเข้ามารับชมแล้วนะ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วไม่กดไลค์ กดติดตามถือว่าใจร้ายมากๆเลยนะครับทุกคน แล้ววันนี้นะครับทุกคน เราจะเอางบ 20B นะครับทุกคน ก็คือ 20,000 ล้านเพชรแหละเนาะทุกคน เราจะเอาไปใน Trading Plaza ไปหาซื้อตัวนะครับทุกคน เราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาใน Trading Plaza แล้วนะ ใน Trading Plaza ตอนนี้โห มีคนมาอยู่เต็มเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราหาซื้อดีกว่า เราหาซื้ออะไรดีวะ อุ้ยคนนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ 15 DM ก็คือ 15 Dark Matter นะครับ หรือว่า 4B งั้นเราเอา 4B ดีกว่าปะ 4B นะครับ เดี๋ยวเราต้องจำไว้ก่อนเนาะ คือเราต้องเหลือประมาณเท่าไหร่วะ ก็ต้องเหลือประมาณ 3B นะครับ เพราะว่าเรามีอยู่ประมาณ 23B โอเค เดี๋ยวเราเอาคนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง ตอนนี้เรายังเทรดไม่ได้นะครับทุกคน เรายังเทรดบ่ได้เด้อ เอ๊ะ เดี๋ยวเราคุยกับเขาก่อน เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เอาเฮ้ย อย่าเดินหนีสิ ซันดรอป ซันดรอป อย่าเดินหนีสิ ซันดรอป เอ้ย ซันดรอป ซันดรอป เอ้ย ซันดรอป โอเค เขาอันนี้แล้วแหละ งั้นเราซื้อเลยละกันด้วย 4B เนาะ แต่ว่าเราต่อราคาได้ไหม Dragon เดี๋ยวเราต่อราคาเหลือ 3.5 ละกัน Dragon 3.5B 3.5B ได้ไหม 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 อยากได้ Dragon 3.5B อ่ะ 4B มันก็แพงไปนะทุกคน ใช่ 4B มันก็แพงไปนะ ตามตลาดเขาขายมันก็ประมาณนี้แหละ 4B ก็ 4B แต่ว่าเราแบบพ่อค้า 2 DM เฮลอะ โอ้โห และอะไร และอะไรอีก โอ้โห ไม่เอาทุกคน งั้นเราเอา 4B ไปแล้วกัน โอ้ 4B เลยแล้วกัน เสียดาย เสียดายอ่ะ เศร้าเลยนะครับ ต้องมีแบบ โอ้โห 2 DM ด้วย เศร้าใจเลยนะครับ ไหนวะ ไหนชื่อ Sundrop วะ Sundrop where are you นี่ เทรดไปเลยนะครับ โอเค หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านร้อยล้านพันล้าน อะ เอาไปเลยไป โถ เอาก็ได้ เอาก็ได้ อุ้ย แต่ว่า buff teamwork ก็ถือว่าดีอยู่แหละทุกคน ถือว่าดีแหละ เราหมดไปแล้ว 4B นะครับ เหลืออีก 16B นะครับทุกคน เรามาเผาผ่านเพชรเล่นนะครับ ตัวไหนต่อดีวะ เดี๋ยวขอเอาเก็บก่อน เดี๋ยวมีคนเห็นนะครับ เอาอันไหนก่อนดีนะ อันไหนที่เรายังไม่มีนะครับ ไอ้พวกนี้มีแล้ว นี่เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อน เราจะซื้อไอ้ตัวนี้อีกดีปะวะ Dragon อ่ะ ซื้ออีกก็ได้ Dragon เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล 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 you Dragon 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 เยี่ยแล้วเยี่ยแล้วไหนวะไหนวะ trade ไปก่อนเลยนะครับ trade ไปก่อนเลย เราลองตีราคาไปประมาณหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านดูดิมันจะได้อะไรบ้าง อยากรู้จัง 3B มันจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนเราซื้ออะไรต้องแบบ ต่อราคานิดนึงนะครับทุกคนถ้าต่อไม่ได้ก็ต้องเอาราคาเต็มนะครับ เราจะไม่ยอมเสียตัวนะครับเราจะมาแค่เสียเพชรนะ ได้อะไรไหมได้อะไรไหม dragon พิมพ์ไปก่อน dragon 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 เขาบอกเพื่ออะไร dragon ครับ dragon เฮ้ย dragon นะครับ dragon ต้องแถบแบบนี้ dragon อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้ ตลกแล้วตลกแล้ว ตลกแล้วบ้าจะให้ตัวอะไรเราเนี่ยอุ๊ยเราเอาคีย์บอร์ดหน่อยดีกว่าสองเลยนะคะSG SG ไหนวะ SG เอาตัวเอา อันนี้ไง SG หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้าน อ่ะ2ตัว เอา2ตัวมาเลยครับเอา2ตัวมา เอามาครับเอามาเลย โอเค ไปทุกคนนี่เหลือเราก็ต้องเหลืออีกเท่าไหร่นะหมดไปแล้ว8ก็เหลืออีก 12B นะครับทุกคน 12B นี้เราจะซื้ออะไรดีวะเอา FC เข้ามาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวนะต่อไปเราจะอุ๊ย ตัวอะไรวะซาต้าเหรอ อยากได้อ่ะอยากได้ซาต้าอยากได้ซาต้า อยากได้ซาต้า E L L E L L ไหนวะ E L L E L where are you where are you คนนี้เลยนะครับโอ้อุ้ยมี YouTube ด้วยอ่ะโอ้โหคนดังคนดัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วปะอุ้ยซันต้าทำไมมันเยอะจังเลยทำไมเราไม่มีเลยปะ ทำไมคนอื่นมีซาต้าเราไม่มีเลยอ่ะ FC เขาบอก FC อ่ะ thank you thank you เดี๋ยวเขาหาว่ายิงนะครับเราอ่านคลิปอยู่พิมพ์ตอบมาได้เด้อเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับทุกคนรู้สึกว่ามัน น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า เซลลิส 3B เอาเป็น 2.5 ได้ปะ 2.5B อ่ะต่อรองนะครับ 2.5B เอาซี่เอาซี่ถ้าไม่ 2.5B ไม่ซื้อนะเอา หายตัวหายตัวเฉยเลยนะครับทุกคน โอ้ยคัพเค้กไม่ใช่คัพเค้กมันก็คัพเค้กตัวเล็กอะเนาะ แต่ว่าเราขอย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับทุกคน ไป ย้ายเซิร์ฟดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคนแล้วเซิร์ฟนี้โหมีตัวเยอะเยอะมากๆเลยนะครับหรือว่าเซิร์ฟเดิมวะ เซิร์ฟเดิมหรือเซิร์ฟไหนวะเนี่ยเซิร์ฟเดิมปะวะ น่าจะเป็นเซิร์ฟเดิมนะครับทุกคนอะไรวะเนี่ยแล้วเรามาเซิร์ฟเดิมทำไมเนี่ยอ๋อเรามีเพื่อนกับ FC บางคนอยู่นะครับทุกคน เออ เราจะหาเซิร์ฟใหม่อ่ะเขาไม่มีตัวอะไรที่ใหม่ๆจนเราอยากได้เลยนะครับเราเหลืออีกประมาณ 12B นะครับทุกคนโอ้ย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟ โอเคครับทุกคนผมว่าเซิร์ฟนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่หรือเปล่าแต่ว่าเราเห็นคนคนนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเดิมอีกอุ๊ย เอาตัวนี้เราจะเอาตัวนี้อยู่ไหนวะคนซื้อ L U Q เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล กี่เท่าไหร่วะทุกคนมันตัวประมาณนี้เราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ มันเป็นตัวของอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งเดินสิขอดูก่อนขอจับหน่อยขอจับหน่อย ไหนไหนไหนมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทุกคนมันคือตัวอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะครับเราไม่น่าทันอัน ขอดูก่อนขอดูก่อน เทรด เทรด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  เทรดก็ได้เทรดเทรดก่อนก็ได้โหขอจับหน่อยก็ไม่ได้ เอาไปเลย ประมาณ 5B แล้วกันหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านได้อะไรบ้างอยากรู้จัง 5B เราจะได้อะไรบ้างวะทุกคน เราไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่อ่ะ มันราคาเท่าไหร่อ่ะ <laughs> จะร้องไห้ เอาอะไรมาวะเนี่ยงั้น 1B พอแล้วกันโอ้โห ไม่คุ้มเลยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านพันล้านอ่ะมันได้แค่นี้เองเหรอ พันล้านมันได้แค่นี้เองเหรอเฮ้ย เฮ้ยอยากเอาตัวนี้ อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่ง I need cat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  ตัวนี้ฮัลโหลอยากได้อ่ะอยากได้อ่ะภาษาอังกฤษก็เกรด4ซะด้วยบ้าบอ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้าน อุ้ย เอามาให้หมดเลย เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมด นั่นแหละถูกต้องถั่วต้มแล้ว โอ้โห เอาแล้วเอาเลย lady lady เลยครับเราไม่รู้นะครับมันราคาตัวละเท่าไหร่แต่ว่าเราจะให้ 1B เลยนะครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าราคาตัวละเท่าไหร่เราจะคุ้มหรือไม่คุ้มก็แล้วแต่นะครับทุกคนเพราะว่าเราอยากได้นะครับ เพราะว่าเราอยากได้นะครับทุกคนโคตรเท่เลยอ่ะเราเหลืออีก 11B นะครับทุกคนเราต้องไปหาซื้อซะแล้วไปหาดูก่อนนะครับเผื่อมันมีตัวที่เราชอบนะครับทุกคน โอ้ย เอาอันนี้ไอโซโล โซโล โซโล ไหนวะ โซโล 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 เอ้า โซโลไม่ได้เปิด trade เหรอ เฮ้ย เฮ้ย โซโลอยู่นี่ อยู่นี่ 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 ราคาตัวนี้หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้าน 5B ผมเคยซื้อ สูงสุด คือผมซื้อตอนนั้น 4.5 แต่ว่ามัน 5B อ่ะ เราต่อเหลือ 4B ได้ปะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านได้ปะ 4B ได้ปะวะ ได้ปะ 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 ต่อได้ปะ โอ้ ขอโทษ 5B ก็ 5B นะครับ 5B ก็ได้ โธ่ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านอะ 5B ก็ 5B นะครับ โธ่ คือเรารู้ราคาอยู่นะครับ มันประมาณนี้แหละทุกคน ไอ้ Nether Dragon นะครับ มันก็ราคาประมาณนี้แหละ ใช่ มันราคาประมาณนี้ เขา FC เราถ้าเราไม่ตอบเดี๋ยวเขาหาว่ายิงอ่ะ เราตอบในคลิปแล้วกันเนาะ เผื่อเขามาดูในคลิปนะครับ ตอนนี้นะครับ เราเหลืออีกเท่าไหร่วะทุกคน เราเหลืออีกเท่าไหร่ เราซื้อไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ตะกี้เหลือ 11 ใช่ไหม เหลือ 6B ครับ 6B สุดท้าย ต้องหาตัวดีๆหน่อยแล้ว เอาให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ อุ๊ย ไอคนนี้ เฮ้ยเฮ้ย คนไหนวะ คนไหนอะ คนไหนวะ RIP RIP เราใส่ไปเลย 6B นะครับทุกคน RIP ชื่อ RIP อะไรนะ RIP Reward เหรอ <laughs> คนไหนวะ ผู้ใดเอ่ย อ๋อ RIP ลูเกาไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ นี่ เอ้า เขาเทรดอยู่ อ๋อ เขาปรับเป็นอันนี้ เศร้าเลย เศร้าเลย โอ้ no โอ้ย 6B ไอตัวนี้มัน 6B เลยเหรอ เกินไปอะเปล่า เกินไปอะเปล่า มัน 6B เลยเหรอ จำใจนะครับทุกคน เอาเขาเทรดก่อน โอ้โห 6B ฉัน จะได้ใช้ไหมวะเนี่ย เอาให้มันจบๆไป อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว เอาให้มันจบๆไป One aura for 4B เพื่อ 4B โอ้โห ขอตัวนี้ก็ได้แหละอะ มา ยังไม่เคยมีนะครับ 4B เอ้ย 6B ใช่ไหม โอ้โห ขอเทศหน่อยเถอะ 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 เร็วๆเถอะ อุ๊ย เอาตัวนี้ เอาตัวนี้มันเท่าไหร่ 12B เลยเหรอ เกินไปนะ 12B อ่ะ งั้นเอาตัวนี้เหมือนเดิมดีกว่า ทำไมมันแพงจังเลยอ่ะ ทุกคน ทำไมมันแพงจัง โอ้โห เอาไอ้ปูได้ไหมอ่ะ <laughs> โคตรแพงเลยนะครับ ทุกคน โคตรแพงเลย อ่ะ เอาเฮ้ย รีบๆเทรดสิ จะได้เทรดกลับนะครับ อ่ะ เอา PHP ไอ้คนนี้ได้ไหมเนี่ย เอาก็เทรดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เราเทรดกับใครได้มั้งเนี่ย <laughs> เอาคนไหนดีวะทุกคน คนไหนอ่ะ RIP ลูกาวแต่เขาก็ไม่ได้เปิดอ่ะ ไม่ได้เปิดเทรดอ่ะ ไหนวะ ไหนวะ อ้าว เอออีกแล้ว อีกแล้ว เอาคนนี้ต่อ คนนี้เขาให้อะไรเรามั่งอ่ะอุ้ย อย่าบอกนะเขาขายไปแล้ว ขายหรือยังวะ ขายหรือยัง ขายหรือยัง โอ้ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้าน จบแล้วครับทุกคน จบแล้ว โอ้โห 6B ป่ะ จบแล้ว จบแล้ว เรียบร้อย ไอศครีมโคลน ได้เรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะครับ ว่าเราได้ตัวอะไรมากันบ้างนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน 20B ของเรานะครับ ทุกคนที่เราซื้อมา มันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคน มีไอแมวดากอน แล้วก็ไอดากอนอันนี้ แล้วก็ไอไอศครีมโคลน แล้วก็แมวคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็แมวพวกนี้ 1B นะ อ่ะ เริ่มจากอันนี้นะครับ 4B 5B โอ้โห แค่นี้ก็ 9 แล้วครับ 9 แล้ว แล้วอันนี้ตัดเป็นอีก 6 9 10 10 9 10 15 และ 15 แล้วนะครับ แล้วไอ้ด้านหลัง 2B นะครับ โอ้ยที่จริงอันนี้มี 2 ตัวไม่ใช่หรอไอ้คีย์บอร์ดอะคีย์บอร์ดมี 2 ตัวไม่ใช่หรอ เออ นี่ไงคีย์บอร์ดมี 2 ตัว แต่ทำไมมันให้มา มันเข้าไปในนี้ตัวเดียวเองวะทุกคน เดี๋ยวนะ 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 ตุ๊บตุ๊บเอาเข้ามาหน่อยนี้คีย์บอร์ด 2 ตัวก็ 4 แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่แล้ว อันนี้ 9 อันนี้มังกรไอบิน 2 ตัว 9 แล้ว 9 บวก 6 เป็น 15 15 บวก 4 เป็น 19 แล้วก็ไอแมวพวกถือ อันเนี้ยมายากลนะครับทุกคน แมวมายากลพวกนี้เนาะ ก็คือ 1B ได้ 6 ตัวนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ว่าเราชอบนะครับทุกคน เราก็เลยเอามาเป็นคอลเลกชันนิดนึงนะครับทุกคน ประมาณนี้ ประมาณนี้ อย่างเท่เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน 20B เราก็ได้เท่านี้แหละ เออ เศร้าเลยก็ถือว่าเราก็พอใจนะ สำหรับบางคนไม่พอใจเราก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคน รบกวนช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย